Idol.
BU Idol สนับสนุนโดย ความคิดสร้างสรรค์ฟูมฟักได้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
นี่ก็คือ Thesis The Ultra Ultimate Source 4 ของมหาลัยกรุงเทพครับ
จากการที่แบบรู้จักกับคนที่เรียนที่นี่มาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือได้แบบได้เห็นเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบอยากจะเรียนที่นี่ด้วยอะค่ะ
ชอบในเรื่องของคำว่า BU Creative ของมอกรุงเทพอะครับ
หลักสูตรตอนปีหนึ่งนะคะก็จะสอนการวาดรูปเบื้องต้นการ drawing ภาพการสเก็ตสีอะค่ะรวมถึงการลงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนำมาใช้ในการทำงานในภาคเรียนต่อไปอะค่ะ
ตอนชั้นเรียนปี 2 ก็จะมีเรื่องของเริ่มเข้าเรื่องกระบวนการของการเรียนแฟชั่นโดยตรง
คือในปี 3 เนี่ยเราจะเริ่มลง detail ในเรื่องของการทำเสื้อผ้าที่ชัดเจนมากขึ้น ก็คือเรียนทั้งการออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็สามารถเอาไปตัดเย็บได้ และรวมไปถึงการคิดถึง merchandise ในการออกสู่ตลาดนะครับ และปี 4 ก็จะลง detail ในเรื่องของการขายได้จริง มหาลัยกรุงเทพนะครับจะพูดในเรื่องของโอกาส ให้โอกาสทางด้านความคิด ให้โอกาสทางด้านการจินตนาการ และการสร้างสรรค์ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มหาลัยตั้งไว้คือ BU Creative นั่นเองครับ นอกจากที่เราได้เรียนรู้ในคณะแล้วนะครับ ตลอดเวลา 4 ปี และวันนี้ก็คือเป็นวันที่มหาลัยกรุงเทพ ได้เปิดโอกาสให้เราได้เผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน ให้คนอื่นได้รู้ว่าแฟชั่นดีไซน์มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด